สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดี ซี เอฟ แฮ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพร้อมสี่บารมีบอลบอลสีสวยมาแล้วจ้าบอลสี สวยราคาบอลสีสวยราคาคุ้มค่าโจรคุณคุ้มครั่งครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มีโทรมาหนึ่งสาย อ่าโทรมาปุ๊บน้องก้อยรับสายบ้างครับ อ่าใช่ใช่ส่วนอ่าพี่มานาภาษีไหมครับแฮผมช็อตไปหนึ่งกลุ่มเบอร์นี้ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด เบอร์สองสามสี่บารมีบอจ้าแม่จ๋าอย่าจำผิดเด้อเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับผมอ่ะค่าจะส่งไปรษณีย์ครับผมด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเหมาเหมาห้าสิบบาทครับผมมีเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับผม อ่ะ สองสามสี่บารมีบอลชื่อนี้ก็ฝากไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้ะ เริ่มกันที่ ไม้สีสวยหน้าชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบต้นนี้รูปงามนามเพาะครับพี่นามว่าซับรุ่งโรจน์จ้ะพี่ซับรุ่งโรจน์ต้นนี้เลยกระถางหกนิ้วไม้ใหม่ไม้แรไม้เทพ จำๆเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะซับรุ่งโรจน์ต้นนี้ฮาร์ฟครึ่งใบนี้ก็ด่างสวยมากจ้ะพี่พี่นี่ซับรุ่งโรจน์ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่เลยหวานแบบว่าหวานน้ำตาลคว่ำใส่เออหวานจริงๆสวยจริงๆจ้ะต้นนี้ มาไม้กัดสีสีสวยกันหน่อยครับพี่มีชื่อว่าพานทะเลจ้ะเขาจะกัด อ่าตอนโตแบบเต็มฟอร์มนะพี่คือทั้งเขาจะกัดแดงทั้งใบเลยพี่แดงอมชมพูนะแบบไม่ไม่ใช่แดงแจ๋พี่แดงอมชมพูแบบนี้เลยแบบนี้ เริ่มมาทั้งใบแล้วครับพี่ชื่อว่าพรานทะเลนะครับผมกระถางหกนิ้วต้นนี้แบ่งสามร้อยบาทจ้ะ พรานทะเลกัดสีสวยมาแล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะสามร้อยบาทพรานทะเลพรานทะเล ต้นนี้ใบหอกครับพี่นี่เลยด่างสวยมีนามว่าหางหงนะครับหางหงนี่เลยจ้ะ นี่หางของหงนะครับผมสวยๆหางหงสองร้อยห้าสิบบาทครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนี่เลยหางหงกระถาง หกนิ้วไม้ทำยากอีกต้นครับพี่เพราะว่าเป็นไม้ที่ให้หัวน้อยนานๆผมจะมีมาแบ่งทีนะพี่เพราะว่ามาได้นิดเดียวแล้วก็ต้องมาดูความด่างอีกเนาะ ด่างสวยเท่านั้นครับพี่ถึงจะขึ้นนี่เลยบอลสีสวย บารมีบอลขึ้นแต่บอลสวยครับพี่นี่เลย คือผ่านการคัดหน้ามาแล้วนะพี่ไม่สวยไม่ขึ้นจ้ะอ่ะ ไม้ป้ายชมพูต้นนี้กันหน่อยครับพี่น้องริงนี่เลยจ้ะหนุมานสืบมัคคาครับพี่กระถาง หกนิ้วหนุมานสืบมัคคากัดสีสวยมาแล้วแบบนี้จ้ะสองร้อยบาทจ้ะหนุมานสืบมัคคาใบนี้ชมพูหาครึ่งเลย นี่เลยตับรามเกียรติ์สวยๆอีกหนึ่งต้นเนาะ ใบหอกด่างครับพี่เดี๋ยวผมรอฟอร์มน้องอีกนิดนึงนะต้นนี้นี่เลยใบหอกด่างเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ ใบหอกด่างครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับเป็นลูกไม้ผ่าใบหอกด่างเนาะก็น้องจะมีหูใต้ใบนะครับนี่เลยผมส่องหูให้ดูครับพี่ นี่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 เห็นไหมนี่เลย เออเป็นบอลด่างที่มีหูใต้ใบเออ สวยแปลกแหวกแนวไปอีกแบบนะครับพี่นะเดี๋ยวรอลองน้องฟื้นแบบรอรอฟอร์มเท่าไหร่นะพี่เนาะรอฟอร์มเท่าไหร่ เดี๋ยวมีมาแบ่งให้งามๆแน่นอนจ้ะเอาต้นนี้ฝากไปด้วยครับผม อ่าด้านนี้นี่เลยต้นนี้แบ่งเลยครับพี่แบ่งเลยไม้แยกหน่อ เป็น เมืองเกาะเกร็ดครับพี่ผ่าแผงแผงด่างม่วงนะจ๊ะนี่เลยในกล้องมะม่วงแล้วต้นจริงม่วงยิ่งกว่าครับพี่ไม้แยกหน่อเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงกระถางแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วเป็นหน่อนะครับพี่เป็นหน่อนะเป็นหน่อนะ นี่เลยครับพี่ แบ่งต้นนี้หกร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ไม้หน่อเกาะเกร็ดด่างม่วงหกร้อยห้าสิบมีหน่อเดียวนะครับมีหน่อเดียวเด้อกระถางแปดนิ้ว นี่เลยน้องขอหกร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่หน่อเดียวเกาะเกร็ด ด่างม่วงจ้ะด่างม่วง ในกล้องมะม่วงแล้วผมว่าต้นจริงต้นจริงม่วงกว่าครับพี่ต้นจริงม่วงกว่ากระถางแปดนิ้ว ไม้หน่อนะครับผมมีหน่อเดียว สวยๆกันเลยจ้า มาต้นนี้กันหน่อยครับพี่เป็นไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมเรียบร้อยครับพี่ชื่อว่าดาบพระนเรศวรนะครับผมดาบพระนเรศวรเป็นเป็นเชิงกึ่งใบหอกแต่ว่า สะโพกไม่มีครับพี่ ขึ้นก้านมาเลยเห็นไหมขึ้นจากก้านมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวมาเลยครับพี่แต่ถ้าเป็นใบหอกหน่อยจะมีสะโพกแยกออกมาตรงนี้เนาะแล้วค่อยเฉียงขึ้นนี่ นี่เลยจ้ะ ต้นนี้เลยดาบพระนเรศวร แบ่งสามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้วจ้ะพี่ไม้ใหม่จดทะเบียนกับทางสมาคมเรียบร้อยแล้วดาบพระนเรศวรต้นใหญ่ๆฟอร์มกระถางหกนิ้วกันเลย นี่เลยสวยๆ นี่บอนสีทรงดาบ มหานุมานหนุมานจะหนุมานตัวเก้าครับผมน้องมีนามว่าหนุมานตัวเก้านะครับผมไม้ใหม่ ไม้ป้ายครับพี่หนุมานตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้มีหนุมานตัวเก้ากระถางหกนิ้วจ้ะต้นนี้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนุมาน ตัวเก้าครับผมหนุมานตัวเก้ากระถางหกนิ้ว ไม้ป้ายใหม่สวยๆฝากไว้ในช่องฟีดแท้ด้วยจ้ะฝากไว้ในอ้อมอกใจด้วยหนุมาน ตัวเก้าครับผมนี่เลย ตับใหม่หนุมานใครตามเก็บต้องมีนะพี่เก็บไม่ครบเนาะหนุมานตัวเก้า ต้นนี้จ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นี่จ้ะไม้หน่อลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ทรงใบไผ่แต่เป็นไผ่ใหญ่นะพี่ไผ่ใหญ่นะไม่ใช่แบบไผ่ อ่าใบเรียวเล็กนะอันนี้คือไผ่ใหญ่นี่ครับพี่เดี๋ยวผมจับให้ดูประมาณสัก เกือบสองนิ้วมือครับพี่เป็นใบไผ่ใหญ่ด่างครับครึ่งสวยๆแบบนี้เลยเป็นไม้หน่อนะครับผมนี่เลยกระถางแปดนิ้ว ใบใหม่ก็ด่างสวยฮาร์ปครึ่งออกมาเลยจ้ะนี่เลย ลูกไม้แยกหน่อ เดี๋ยวผมโฟกัสก่อนใบ ใบไผ่สวยๆต้นนี้ครับพี่ นี่เลย ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทใครสายใบหอกใบไผ่นะครับผมเก็บได้จากต้นนี้ไม้หน่อใบดกแน่นๆครับพี่ไม่มีทิ้งใบสวยๆเลย ใบดกหนาแน่นๆ ถ้าได้แบบว่าไม้ค้ำช่วยนะแบบว่าค้ำฉากเหมือนอ่าที่เขาประกวดบอนสีกันนะพี่สวยแน่นอนจากต้นนี้ แจ่มเลยแหละใบดก ก้านแข็งใบแข็ง นี่เลย ด่างสวยๆครับผมอ่ะนกน้อยในป่าใหญ่ครับพี่นกน้อยในป่าใหญ่กัดสีมาแล้วจ้ะตอนโตเต็มฟอร์มน้องจะกัดขาวทั้งใบนะครับผมแล้วก็จะมีเม็ดแดงๆเนาะเม็ดแดง แบบออกแดงอมชมพูสวยๆเลยทั่วทั้งใบนะครับแล้วก็จะเป็นใบขาวทั้งใบชื่อว่าปักษาพนาวันฉายาน้องครับพี่ฉายาน้องชื่อว่านกน้อยในป่าใหญ่เออนกน้อยในป่าใหญ่ผมชอบเรียกแบบนี้นกน้อยในป่าใหญ่ ปักษาพนาวันครับพี่ตัวนี้กระถางหกนิ้วจัดไปจ้ะพี่จ๋าสองร้อยบาทจ้ะ ปักษาพนาวันต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่ใครจะรับ นกไปเลี้ยงครับพี่นกต้นที่หนึ่งหรือนกต้นที่สองดีต้นที่สองจ้ะนี่เลยนกน้อยในป่าใหญ่ ปักษาพนาวันครับผม ส่วนต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่ลูกไม้เช่นกันครับพี่เป็นลูกไม้แยกหน่อแล้วก็น้องมีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งต้นนะครับพี่นี่เลยจ้ะ มีหน่อมาแล้วเนาะอีกหนึ่งต้นเลยคุ้มๆต้นนี้กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วเดี๋ยวผมให้ดูทรงใบก่อนอันนี้ใบที่ผมจับนี่คือใบใหม่ล่าสุดนะพี่ด่างเหลืองทองเนาะ นี่ใบรองเขาจะเป็นไม้ที่อ่าสะโพกนะพี่ตรงอ่าไอกระดูกเนาะออกกระดูกแดงแล้วก็ขอบใบนะพี่ขอบใบไล่แดงเห็นไหมไล่แดงทั้งขอบใบเลย ต้นนี้เป็นลูกไม้หน่อเช่นกันสวยๆครับพี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะมีดอกด้วยหนึ่งหน่อสวยคุ้มๆต้นนี้ครับพี่ลูกไม้กระถางแปดนิ้วนะกระถางแปดนิ้ว นี่เลยไล่แดงตัดตัดกับความด่างตัดกับพื้นใบเข้มๆครับพี่ผมชอบมาก ตัดขอบใบแล้วก็ตัดจากกระดูกนะพี่นะสะดือขึ้นมา เป็นริ้วๆแดงสวยจ้ะต้นนี้ฝากไว้ด้วยครับผมณเมืองโน้นต้นนี้ไซส์ใหญ่หน้าสวยกันเลยครับผมกระถางหกนิ้วครับพี่ใครชอบแบบว่าอ่าเอาไปเลี้ยงนอกตู้เนาะพี่เนาะแบบด่างกระจายกระจายไม่ด่างเยอะเพราะว่าด่างเยอะเดี๋ยวถ้าเลี้ยงนอกตู้แล้วใบน้องจะจะเสียเนาะถ้าต้นแบบนี้ผมแนะนำได้ครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้จ้ะนี่สำหรับใครที่อยากเอาไปน้ำเมืองนนท์เนาะหน้าชมพูหวานเอาไปเลี้ยงนอกตู้แบบว่าด่างไม่เยอะเพราะว่าถ้าด่างไม่เยอะแล้วใบเขาจะแข็งแรงครับพี่แบบนี้ด่างกระจายกระจายสองร้อยบาทจ้ะ ทรงใบพุ่มหนาแข็งแรงต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายณเมืองนนท์กระถาง หกนิ้วสองร้อยบาทจ้าต้นนี้นอกตู้ได้สบายเลยเด้อด้านข้างกันนี้ครับพี่ใบอ่าต้องบอกว่าอ้วนกลมอุดมสมบูรณ์มากตะมุตะมิ <laughs> ราชธานีจ้ะ บอนใหม่ไม้แลราชธานีราชธานีนี่เลยใบอ้วนกลมน่ารักกระปุกกระปิกครับพี่ จัดไปครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะราชธานี ใบกลมสวยน่ารักกระปุกกระปิกกระถางหกนิ้วนะครับผมราชธานีจ้า ด้านข้างกันนี้ครับผมนี่เลยเหลืองทองครับพี่ตัดกับเขียวเข้มเนาะเทพพสุธาเป็นไม้ที่สวยตั้งแต่เด็กสวยตั้งแต่แรกเกิดสวยตั้งแต่ใบเดียวเลยพี่แล้วก็ยิ่งโตยิ่งสวยกว่านี้จ้ะเทพพสุธา ฝากไว้ด้วยสามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้กระถาง หกนิ้วเด้อนี่เลยเหลืองแจ่มๆตัดกับพื้นใบเขียวเข้มเนาะเทพพสุธาไม้ใหม่ไม้แรจ้ะ อ่ะปีศาจแดงปีศาจแดงปีศาจแดงต้นนี้ด่างสวยหน้าหวานเลย มีเขียวมิ้นท์นะครับผมด่างขาวแล้วก็ ด่างชมพูไล่เฉดไปถึงออกแดงนะครับพี่ต้นนี้เนาะนี่เลย สวยครบครับพี่หลากสีมากในต้นเดียวอ่าปีศาจแดงต้นนี้เนาะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วใครชอบเจ็ดสีแบบนี้เนาะครบทุกสีต้นนี้อ่าสวยๆเลยจ้ะแนะนำ ปีศาจแดงไม้แรเช่นเคยอ่าใบหอกชมพูลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้ใบหอกชมพูใบยาวๆจากฟอร์มกอสองต้นคู่ ในกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากใครสายหวานชอบไม้ใบยาวต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้สบายจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใบหอกใบยาวชมพูฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับผมใบหอกสวยๆครับพี่ดำแดงนี่เลยครับ ดำแดงจากดำแดงกิจอสูรกิจอสูรนี่เลยกิจอสูร ใบดำแดงใบหอกสวยๆสองร้อยห้าสิบบาทจากกระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วดำไล่แดงขอบครับพี่เจอแดดใบเขาจะมันเงาสะท้อนแสงแดดเลยเวลาแดดออกเนาะช่วงกลางวันกลางวันนี้สวยมากกิจอสูร ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งต้นจ้าด้านข้างด้านข้างเออเมื่อวานผมขึ้นอะไรไปนะผมขึ้นบังเกิดเกล้าไปนะพี่เนาะเป็นลูกของสยามนฤมิตต้นนี้ครับพี่สยามนฤมิตต้นกำเนิดของบังเกิดเกล้าหันแน่มาก่อนมาก่อนนี่คือแม่อุปฝักครับพี่สยามนฤมิตนี่เลยผมมีต้นชิ้นผ่าแบ่งครับพี่กระถางหกนิ้วฟูหน้าป้ายสวย ป้ายลึกนี่ป้ายไม่เยอะไม่เอามาขึ้น <laughs> กระถางหกนิ้วเอ้ยกระถางเออกระถางหกสุดแล้วพี่กระถางหกนิ้วแล้วฟูๆเลยแปดร้อยบาทจ้ะสยามนฤมิตหน้าป้ายสวยป้ายลึก นี่เลยของแท้แม่หมื่นห้าครับพี่รับประกันความสวยงามแน่นอนจ้ะพี่จ๋าอ่ะ ยังดอยอยู่นะครับพี่เพราะว่าเพิ่งผ่าไปเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ทุนคืนแน่นอนดอยครับพี่ดอยแม่หมื่นห้าสองต้นสยามนฤมิตสวยๆเลยอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันผมเดี๋ยวผมขึ้นให้เลือกอีกสักหนึ่งต้นนะพี่สยามนฤมิตเนาะแปดร้อยบาทกระถางหกนิ้วแล้วก็มีต้นนี้นี่ก็ป้ายลึกจะพี่สยามนฤมิตแปดร้อยบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สองต้นที่สองแล้วก็จะมีอ่ะต้นนี้เนาะใบดกดีอ่ะสยามนฤมิตครับพี่ต้นที่สามจ้ะหลอดใหม่มาแล้วพูดอยู่ข้างล่างนี่พี่เนาะกำลังแทงขึ้นมา นี่เลยสยามนฤมิตกระถางหกนิ้วแปดร้อยบาทต้นที่สามจ้า เทพชุมนุมเทพชุมนุมสองร้อยบาทครับพี่ไม้ด่างป้ายไม้ด่างป้ายเทพชุมนุมกระถางหกนิ้ว สองร้อยบาทจ้ะนี่เลย แล้วก็มีด้านในนะพี่เอ้ยมีมาอยู่แต่ตรงนี้ผมนึกว่าเหลือแต่แต่ไซส์ใหญ่ตัวที่เคยขึ้นไปต้นเดียวนะ อ่า ทองสยามครับพี่ทองสยามมีไซส์นี้กระถางหกนิ้วอ่าไซส์ drop ลงมาเดี๋ยวผม drop ราคาลงแล้วกันนะพี่เนาะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะทองสยามเปิดหน้าด่างสวยๆทุกใบและใบนี้ใบใหม่ครับพี่ยังกลางไม่สุดเห็นไหมแจ่มโบ๊ะเลยทองสยามกระถางหกนิ้วต้นนี้จะสามร้อยห้าสิบหน้าเทพๆเลยจ้าสวยๆเลยนี่เลยครับพี่ใครถามหา อ่าทองสยามไซส์เล็กมีต้นนี้ผมมาเจออยู่ตู้นี้น้องก้อยน่าจะว่าปลูกมาแล้วไม่ได้ไปรวมกับต้นใหญ่เนาะ มาอยู่ตรงนี้เสยเลยอ่ะ มาครับพี่มาขยับมาทางด้านนี้มี ปราสาทเพชรนี่เลยหน้าเทพเทพหน้าป้ายแดงเจ็บเจ็มจึ้งจึ้งครับพี่ปราสาทเพชร สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยตรงนี้นะเดี๋ยว ขึ้น number ดีกว่าพี่ปราสาทเพชรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับสี่ร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งปราสาทเพชรสวยๆตรงนั้นเลย นี่เลยเลือกยากผมบอกเลยถ้าเจอแล้วเลือกยากแน่นอนอ่ะต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งเอออ่ะต้นที่สองนี่ นี่สวยกว่าต้นแรกไหมพี่สวยกว่าไหมหรือว่าต้นต้นแรกสวยกว่าต้นที่สองนะครับต้นที่สอง ต้นที่สามครับพี่ ปราสาทเพชรต้นที่สาม สองสี่บารมีบอนไม่ต้องกลัวครับพี่ถ้ามีหลายต้นผมขึ้นให้เลือกเลยแหละเออขึ้นให้เลือกเลยหรือเลือกไม่ได้ให้พ่อค้าแม่ค้าเลือกให้เลือกสวยๆให้แน่นอนจ้ะขี้เล็กขี้เหร่เอาไว้ที่ผมต้นที่สามจ้ะและปราสาทเพชรต้นที่สี่จ้ะ ต้นที่สี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันครับพี่ไซส์เดียวกันปลูกพร้อมกันคานตามกันมาอูแวะอูแวะปราสาทเพชรสี่ร้อยบาทจ้ะต้นที่สี่ ต้นที่ห้าครับผมต้นที่ห้าต้นที่ห้า <laughs> ผมบอกเลยยิ่งเจอหลายต้นนี้เริ่มเริ่มคิดหนักแล้วเริ่มเริ่มเอ่อเลือกยากแล้วต้นที่หกจ้ะนี่ป้ายแจ่มๆทั้งนั้นนะมีดูใบใหม่ดิโอ้โหต้นที่หกและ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  ต้นที่เจ็ดครับพี่ต้นที่เจ็ดนี่เลย ต้นที่เจ็ดยังยัง ยังไม่พอต้นที่แปดครับพี่ปราสาทเพชรสี่ร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่แปดจ้ะ เอาเซ่เอาเซ่ต้นไหนโดนตาต้องใจบ้างครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด จัดไปสวยๆเลย ด้านข้างกันนี้ครับ ฟอร์มกอนางรากสดนี่เลยเขียวตัดแดงป้ายฮับครึ่งเลยอยู่กับนาลีบุรพาหน้าชมพูสวยหวานครับพี่ฟอร์มกอเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว นางรากสดและนาลีบุรพาฟอร์มกอหน้าหวาน กับหน้าเข้มอยู่ด้วยกันจ้ะ อ่ะมาแดงๆครับพี่แดงแจ๊ดแดงแจ๋ต้นนี้ชื่อว่าเหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงจ้ะพี่แดงแดงแจ่มแจ่มลึกลึกเลยลึกลึกทุกใบเลยนะพี่เนาะตรงนี้สี่ใบกับหลอดใหม่กำลังปิ่มมา เหนือดวงจ้ะเหนือดวง ต้นนี้ เท่าไหร่ดี โปรสักรอบแล้วกันครับพี่เจ็ดร้อยไม่ขาย เจ็ดร้อยไม่ขายเจ็ดร้อยไม่ขายขอห้าร้อยห้าสิบจ้ะเหนือดวงเท่านี้แป่นมากครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาท เหนือดวงเหนือดวงแดงแจ๊ะแดงแจ๋แดงจ๋าเลยจ้ะพี่จ๋าเอ้ยงามงามคักคักเลยตรงนี้บักคักบักคักอ่า อ่ะทิ้งท้ายทิ้งทวนกันตรงนี้ครับพี่ก่อนตะวันจะรับฟ้านกกาจะโบยบินนะจ๊ะพี่จ๋าเพชรพระนครครับพี่ด้านหน้านี้ไซส์ใหญ่ๆเลยบอกเลยว่าแม่พันธุ์ต้นเดียวเต็มถาดจากกระถางหกนิ้วเพชรพระนครหน้าด่างแจ่มโบ๊ะขนาดนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใบเท่าฝ่ามือพ่อค้าแล้วเด้อนี่เลยนี่เลยจ้ะเพชรพระนครไซส์ใหญ่ หน้าสวยๆเอาไปวางปุ๊บสวยปั๊บวางปั๊บสวยปุ๊บแฮ่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เพชรพระนครไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์แม่พันธุ์จ้ะแล้วก็มีอะไรอีกเนาะตู้นี้น้องโรสนะน้องโรสโรสโรสใบกลมใบกลมชมพูครับพี่ใบกลมชมพูแล้วก็ใบใหม่นะพี่ด้านข้างนี้เห็นไหมด้านข้างด้านข้างจะมีความด่างเหลืองทองมาด้วยจ้ะโรส ใบกลม ชมพูต้นนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจากกระถางหกนิ้วใบกลมบล็อกใครสายใบกลมนะพี่เนาะใครสายใบกลมน่ารักตามุตามิต้นนี้น้องโรสห้ามพลาดจ้ะหน้าชมพูสวย หวาน ฉ่ำครับผมนี่มาต่อกันด้วยหน้าหวานหน้าเมืองนนท์ครับพี่อันนี้ไซส์กำลังฟูหกกำลังล้นหกเนาะหน้าหวานๆเลยนี่เลยจ้าหลอดใหม่ก็มาแล้วน้ำเมืองนนท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่ฟอร์มกำลังล้น ทรงกำลังสวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หวานหวานเลยจ้ะหวานหวานเลยแล้วก็มีด้านข้างนี้ครับพี่ขยับขยับมาลูกไม้เหลืองทองตอนโตจะมีเม็ดชมพูสวยหวานฉ่ำต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่าของทางสวนนะพี่เหลืองทองเลยเดี๋ยวเม็ดชมพูเขาจะมาตอนโตเนาะค่อยๆเริ่มกัดมาสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้ว หน้าเหลืองทองสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวหันแนะแล้วก็จะมีลูกไม้นะครับพี่ลูกไม้ด่างอันนี้เป็นลูกไม้ผ่าครับลูกไม้ด่างเนาะด่างชมพู แล้วก็จะมีความไล่ที่ขอบใบขาวนะพี่ขอบใบขาวเนาะด่างชมพู ตัดกับพื้นใบสวยๆลูกไม้ด่างครับพี่ ด่างชมพูต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้ว นี่เลยครับพี่เหมือนไฟส่องสว่างที่ขอบใบมีด่างขาวมาตัดให้เห็นกับความด่างชมพูของพื้นใบ สวยๆและเพชรพระนครเรามีไซส์นี้พี่ไซส์ราคาย่อมๆกระถางหกนิ้วถ้าใครไม่เล่นไซส์ใหญ่ไม่พันก็ไซส์นี้ครับพี่ เพชรพระนครครับผมเพชรพระนครกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะไซส์ย่อมๆนี่ราคาย่อมเยา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรพระนครด้านในครับ ฟอร์มกอแพ็คคู่นาลีบูรพาสองต้นในกระถางครับพี่เห็นใบดกแน่นแบบนี้เนาะใบดกแน่นนาลีบูรพาตรงนี้มีสองต้นในกระถางแล้วผมกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะฟอร์มกอแพ็คคู่ใบดกๆแน่นๆกันไปเลยนารีนาลีนาลีบูรพา กระถางหกนิ้วหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำจ้า อ่าสำหรับใครที่สนใจต้นไหนครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนเด้อพี่จ๋าอย่าจำผิดเด้อเนาะช็อตกันไปหนึ่งทีบางบ่ายที่โทรมาสะดุ้งโยงเลยอ่ะขำๆกันไปนะพี่เนาะหยอกล้อกันไปไม่ว่ากันจ้ะอ่ะคนโทรผิดกันได้โทรผิดกันได้ไหมอ่าสองสามสี่บารมีบอนศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะ ฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็กินกักกันมาได้เลยเจอได้เลยจ้าโอ้ได้เลยเจอเจอเลยได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ